โชคดีที่ได้ฟัง ไม่มีเวลาสวดมนต์ เพียงแค่ให้ว่าสองคำสั้นๆนี้ ก็ได้บุญใหญ่ ทำได้ด้วยตัวเอง ทุกเวลา ทุกอิริยาบถ นี่คือบุญสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต ขอนอบน้อม ก้มกราบ ระลึกถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ ธรรมทาน คติธรรม คำสอนในวันนี้ สวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน วันนี้นำเสนอเรื่อง สองคำสั้นๆ เป็นบุญใหญ่ที่สำคัญของชีวิต จากเรื่องธรรมะอัศจรรย์ ตามรอยสมเด็จโตพรหมรังสี ตอบปัญหาธรรมะ หัวข้อเรื่องการสวดมนต์ ลูกศิษย์ถามหลวงปู่ว่า หนูพยายามที่จะสวดมนต์แล้วมีปัญหา มันเกิดตรงที่ว่าสามีเขาไม่เข้าใจ บางครั้งเขาบอกว่า ทำไมเธอต้องสวดมนต์นานเป็นชั่วโมง แล้วเมื่อไรเธอจะมีเวลาให้ฉัน แล้วบางทีพอหนูสวดเสร็จแล้ว หนูก็มีความรู้สึกว่า ศีลหนูบริสุทธิ์แล้ว หนูก็อยากจะเข้านอนเลยเจ้าค่ะ แต่สามีเขาก็ถามว่า แล้วเวลาที่เธอจะมีให้กับฉันล่ะ บางครั้งหนูปฏิเสธไม่ได้ค่ะ แบบนี้ ศีลหนูจะขาดไหมเจ้าคะ หลวงปู่ท่านก็เมตตา ตอบว่า สวดมนต์108บท โยมสวดย่อๆก็ได้ เพราะว่าสวดมนต์108บท โยมจะสวดจบเล่ม แล้วมันก็จะมารวมอยู่ที่ พุทโธนี่แหละ เพราะพุทโธก็คือ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน แต่ถ้าโยมมีเวลาก็ให้สวดมนต์ จะเป็นทานบารมีให้กับเทวดารักษาในบ้านนั้น ในอากาศนั้น พุทโธ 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 ทำไมต้องพุทโธ หลวงปู่เสากันตสีโล ท่านสอนภาวนาพุทโธ ไว้ว่าดังนี้ หลวงพ่อพุธฐานิโย เคยถามท่านว่า ทำไมจึงต้องภาวนาพุทโธ หลวงปู่เสากันตสีโล ท่านก็อธิบายให้ฟังว่า ภาวนาพุทโธนั้น เพราะพุทโธเป็นกริยาของใจ ถ้าเราเขียนเป็นตัวหนังสือ เราจะเขียน พอพาน สระอุ ทอทหาร สะกดโอ ตัวทอธง อ่านว่าพุทโธ อันนี้เป็นเพียงแต่คำพูด เป็นชื่อของคุณธรรมชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อจิตภาวนาพุทโธแล้ว มันสงบวูบลงไป นิ่ง สว่าง รู้ ตื่น เบิกบาน พอหลังจากคำว่าพุทโธหายไปแล้ว ทำไมมันจึงหายไป ทำไมคำนี้หายไป เพราะจิตมันถึงพุทโธแล้ว จิตกลายเป็นพุทธะ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เป็นคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะ เกิดขึ้นในใจของผู้ภาวนา หลังจากนั้นจิตของผู้ภาวนา จะหยุดนึกคำว่าพุทโธ แล้วก็ไปนิ่ง รู้ ตื่น เบิกบาน สว่างไสว กายเบา จิตเบา กายสงบ จิตสงบ ยังแถมมีปิติ มีความสุข ยังบอกไม่ถูก อันนี้มันเป็นพุทธะ พุทโธ โดยธรรมชาติ เกิดขึ้นที่ในจิตใจ ของเราผู้ภาวนาแล้ว นี่แหละของดี สองคำสั้นๆ ว่าพุทโธ พุทโธ คือยอดคำภาวนาที่พึงทำไว้สม่ำเสมอ หลวงปู่มั่นยืนยัน อานุภาพพุทโธ ยิ่งใหญ่ ยกระดับจิตใจ ช่วยพาไปเกิดบนสวรรค์ การภาวนาพุทโธ พร้อมกับการกำหนดลมหายใจ เป็นวิธีเจริญกรรมฐาน เพื่อสร้างบุญบารมี เกิดขึ้นภายในจิตใจ ได้ตลอดเวลา ได้ทุกสถานที่ ได้ทุกวันเวลา ได้ในทุกอิริยาบถ คือเมื่อหายใจเข้าก็ภาวนาว่าพุทธ และเมื่อหายใจออกก็ภาวนาว่าโธ ที่เป็นเช่นนี้ก็มาจากเหตุผล5ประการคือ 1. เพราะสร้างศรัทธาให้หนักแน่น จะช่วยทำให้จิตใจสงบได้เร็วมากขึ้น 2. เพราะเป็นคำภาวนาง่ายๆไม่อึดอัด 3. เพราะเป็นตัวยึดที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้อยู่กับที่ได้ง่าย เหมือนเด็กที่ได้ของเล่นก็ยอมเพลิดเพลินอยู่กับของเล่นนั้น หรือเหมือนราวบันไดสำหรับเกาะตอนที่เรายังขึ้นบันไดไม่ชำนาญ 4. เพราะอานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจเข้าออกมีผลมาก มีอานิสงส์มาก สามารถใช้ได้ทั้งในขั้นสมถะและวิปัสสนา ยิ่งเมื่อนำเอาพุทโธ เข้ามาภาวนาควบคู่กัน ยิ่งทำให้พลังแห่งพุทธานุสติกับอานาปานสติที่ผนวกรวมกัน ก็ยิ่งทำให้จิตใจ สงบได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง 5. เพราะเมื่อภาวนาพุทโธไปได้สักระยะหนึ่งคำว่าพุทโธที่ผู้ภาวนายึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์จะค่อยๆหายไป จนกระทั่งเหลือแต่การกำหนดลมหายใจเป็นหลัก คล้ายๆกับว่าพุทโธเป็นเพียงสิ่งเบิกทางให้จิตทำงานได้คล่องเท่านั้น เพราะความจริง การภาวนาพุทเมื่อหายใจเข้า และภาวนาโธเมื่อหายใจออกก็คืออานาปานสตินั่นเอง อานุภาพของบทภาวนาพุทโธ พุทโธเป็นบทภาวนาที่ภาวนาแล้วก่อให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมาย ได้แก่ เช่น พุทโธทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิ และช่วยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ อย่างน่าอัศจรรย์ได้นั่นเอง บางคนนอนทำสมาธิภาวนาจนกระทั่งหลับไปกับคำว่าพุทโธ หรือแม้แต่ในเวลาป่วยหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาใกล้ตาย และนักปฏิบัติกรรมฐานก็ไม่ทิ้งบทภาวนาพุทโธ เพราะพุทโธเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตยึดเหนี่ยวอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ได้อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ จิตใจจะได้ผ่องใส จิตใจไม่เศร้าหมอง แม้จะตายก็ยอมไปสู่สุคติ เพราะเมื่อจิตใจไม่เศร้าหมอง แต่จิตใจผ่องใส แม้ตาย สุคติ สวรรค์ ก็ย่อมเป็นอันหวังได้ อย่างแน่นอน อานุภาพของพุทโธนั้น หลวงปู่มั่น ท่านเล่าว่า มีพระภิกษุสงฆ์บวชใหม่รูปหนึ่ง มรณภาพด้วยโรคท้องร่วงอย่างกระทันหัน ท่านภาวนาพุทโธ พุทโธ แม้ขณะมรณภาพก็ภาวนาพุทโธอยู่ หลวงปู่มั่น ท่านตามดูจิตของพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นจึงได้ทราบว่า ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เล่าว่าก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถือเป็นพุทธานุสติ เวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนบ้าง ก็ตามชอบใจ ถ้าเวลาอื่นไม่มี ก็เวลานอน อย่าลืม เมื่อศีรษะถึงหมอน ภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพ พระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ คิดว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้า แล้วเราก็ภาวนา นึกคำว่าพุทโธ หายใจเข้า ให้นึกว่าพุทธ หายใจออกให้นึกว่าโธ สัก 2-3 ครั้งก็ได้ ตามความพอใจ มากก็ได้ น้อยก็ได้ แล้วก็หลับไป และเมื่อตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วก็ภาวนาว่า พุทโธ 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 อีก ทำอย่างนี้ทุกวัน จำไว้นะโยม แม้ศีลมันจะขาด ศีลมันจะบกพร่องบ้าง แต่ถึงยังไงก็ตาม ตายแล้วต้องไปสวรรค์แน่นอน นี้คือบุญสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตเราเลย สาธุ เรื่องดีๆนี้หวังอย่างยิ่งว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน และขอบคุณผู้นำเรื่องนี้ออกมาเผยแพร่เป็นธรรมทาน บูชาเทิดทูน บุญคุณครูบาอาจารย์ ขอนอบน้อมก้มกราบ พระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบกราบกราบ สาธุ สาธุ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ